กูดูลุงทำไมกูต้องเครียดด้วยวะ เหงาคนดูอ่ะ ไอ้เหี้ยดูดิมึงไปตายอีกแล้วไอ้เลนมึงจะไปทำหาอะไรนักหนาวะมึงเป็นอะไรฮะมึงเห็นคนเข้ามาไม่ได้เลยเหรอมึงเห็นกองทัพมามึงต้องบู๊เหรอฮะมึงเกิดเป็นลูกจันทร์แล้วลวดเขี้ยววะกูว่ากูงงมากเลยอ่ะมึงบวกอย่างเดียวเลยอ่ะกูอย่างชอบเลยว่ะกูแผนกล้องไปดูทีไรนะแม่งโดดอีกแล้วแม่งโดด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 มึงไปตายอีกแล้ววะไอเลนมึงจะไปทำไมคนเดียววะมึงไปตายอีกแล้วไอเลนเพียงแค่มึงตั้งรับเนี่ยมึงตั้งโล่ขึ้นมาตัวมึงมีดาบสองอันมึงก็เอาดาบไขว้กันเนี่ยเป็นโล่แทนไม่ใช่มึงวิ่งเข้าไปไอ้เหี้ยกระโดดขี่โอ้โหโดดขี่หัวอ่ะเดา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 แล้วมึงก็ตาย
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง
ตั้งแต่ลุงป่วยไม่ได้ stream เออใช่ว่ะลุงป่วยตรงไหนวะคือแบบเป็นสตรีมเมอร์ห้ามป่วยเหรอวะ เฮ้ย จบแล้วทำน้ำซื้อมาสตาร์ทไม่ติด ส่งศูนย์ยามาฮ่าเลยครับซื้อยี่ห้ออะไรมายามาฮ่าหรือเปล่า โอ้ยไก่ย่างถูกเผาสรุปไก่ถูกย่างหรือถูกเผาครับ เออว่ะตกลงไก่ย่างมันถูกเผาหรือมันถูกย่างวะ โอ้โหบ้างไฟ อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจังจะได้เป็นวันศุกร์เฮ้ย แพนด้ามันแรงใช่ แพนด้าแรงจัดเลย ไอ้เหี้ยแม่งโดดกูตายทุกทีเลยว่ะเดี๋ยวหนูเดินด้วยเออมาเดินด้วยกันดิหมายังลงมาเนี่ยหมาแล้ว ไหว ต่อเว้ย แชร์ไปเท่าไหร่อ่ะ32กลุ่มโหแชร์เยอะเกินไป เอาแล้ววะ เหี้ยแพนด้ามาอีกแล้วเหรอ โคตรแรงเลยเย็ดเข้ ยี่แม่งมาอีกแล้ว โอ้ยมันไม่เอาคนเดียวเลยเหรอวะเกินไป สอง stream มาเนี่ยเฮ้ยแม่งกูคนเดียวเลยอ่ะดูดิมันคือใครวะไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะโดนลุมประชาทันอ่ะแม่งเดินมาแบบครบแก๊งเลยอ่ะ โอ้ยมาอีกแล้ว มึงคือผู้ได้วะ ดูนะ เฮ้ยใครอ่ะใจกล้าจังเลยไอ้หนุ่ม มึงไปอีกแล้วเหรอมึงไปตายอีกแล้ววะไอ้เลนมึงจะไปทำไมคนเดียววะ โอ้ย ตายลุงยังไม่มีโอกาสได้สอยเลยตีไป2ตัวเมื่อกี้ ไปเคลียร์คลิปล่างนี่
ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะตราตรึงชั่วนิรันดร์
ขอบคุณนะครับ
ชานินี่ยำแบงเกียนโยนทุเรียนโยนทุเรียนใส่หน้าลุงลุงขอแพนด้าหนึ่งที
ชานี ยำแบงเกียนใส่หน้าลุง 50 ลูก 50 ลูกขอแพนด้า
อีแพนด้า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไอ้สาวไอ้สาว ดาวเก็ตใจกูดูลุงทำไมกูต้องเครียดด้วยวะ เขาคนดูอ่ะ ไอ้เหี้ยดูดิมึงไปตายอีกแล้วไอ้เลนมึงจะไปทำหาอะไรนักหนาวะ แม่งมาอีกแล้วเดอะแฟต กูอย่างเซ็งเลยว่ะ ฮะ มึงเป็นอะไรนักหนาวะมึงบ้าสงครามเหรอวะมึงเป็นอะไรฮะมึงเห็นคนเข้ามาไม่ได้เลยเหรอมึงเห็นกองทัพมามึงต้องบู๊เหรอฮะมึงเกิดเป็นลูกจันทร์แล้วรวดเขี้ยวเหรอวะกูว่ากูงงมากเลยอ่ะมึงบวกอย่างเดียวเลยอ่ะ มันคืออะไร ฮะนั่นไงกูจะตายอีกแล้ว โอ้ยคืองงจัดเลยอ่ะ คนดูเห็นป่ะ คือแบบอะไรวะเห็นคนเข้ามาหน่อยเห็นคนเข้ามาหน่อยเห็นคนเข้ามาหน่อยวิ่งเฮ้ มึงไปตายอีกแล้วไอ้เลนมึงจะไปทำหาอะไรนักหนาวะเอ้กูต้องสู้กูต้องบวกกูแบบเลือดกูร้อนเลือดพระเจ้าตากมันอยู่ในเลือดมึงเหรอมึงต้องใส่อย่างเดียวเลยอ่ะกูอย่างเซ็งเลยมึงดูสกอร์แม่งดิไม่รอกูเลยอ่ะดูดิแม่งตาย7เลยอ่ะโอ้โหแม่งตายแบบ คือเงินมึงเยอะกว่ากูเข้าใจไงทำไมอ่ะมึงรวยอ่ะมึงเป็นโทนี่สตาร์กเหรอหรือเป็นอะไร มึงคิดว่ามึงเป็นแบบไอรอนแมนแล้วมึงใส่ชุดเกราะแล้วมึงบินได้มึงเป็นห่าอะไรมึงวางเข้าไปเนี่ยฮะแทนที่จะรอทีม แล้วเข้าไปมึงก็โดนกระทืบตายมึงไปตายอีกแล้วไอ้เลนมึงไปตายอีกแล้วไอ้เลนกูยังเซ็งเลยว่ะ เลิกเล่นดีไหมเนี่ยเกมเนี่ยกูอย่างชอบเลยว่ะกูแถมแผ่นกล้องไปดูทีไรนะแม่งโดดอีกแล้วแม่งโดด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 มึงไปตายอีกแล้ววะไอเลนมึงจะไปทำไมคนเดียววะมึงไปตายอีกแล้วไอเลนมึงเล่นมาริโอบ่อยอ่ะหรือยังไงกูอยากรู้มากเลยว่ะขี่หัวแม่งอยู่นั่นแหละขี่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 เข้าเข้าเข้าฟาร์มกูยังไม่ทันฟาร์มเลยอ่ะทำคลิปแม่จะฮามากไอ้กายดูอยู่เปล่าเอาไปตัดให้ด้วยนะคลิปเนี้ยด่าแม่งเลยมึงเป็นลูกหลานพระเจ้าตากอะฮะไม่เข้าใส่อย่างเดียวเลยอ่ะกูอย่างเซ็งเลยว่ะกูรออยู่แบบเฮ้ยรอจังหวะสวนจังหวะสวนจังหวะสวนตั้งรับมึงเข้าใจไหมเพียงแค่มึงตั้งรับเนี่ยมึงตั้งโล่ขึ้นมาตัวมึงมีดาบ2อันมึงก็เอาดาบไขว้กันเนี่ยเป็นโล่แทนไม่ใช่มึงวิ่งเข้าไปไอ้เหี้ยกระโดดขี่โอ้โหโดดขี่หัวอ่ะเดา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 แล้วมึงก็ตายอย่าให้กูรู้นะว่าแม่งใครแม่งเล่นไอ้ตัวเมื่อกี้มึงเอามาเม้นดิ Facebook อ่ะเดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะเปิดนะเปิดหน้าเปิดโปงแม่งเลย นะเปิดโปงเลยเลือดพระเจ้าตากอย่างเงี้ยนะมึงต้านโควิดด้วยเปล่าบูจังเลยอ่ะแบบใส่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 เนี่ยเป็นต้นมะพร้าวนะแม่งยืนโยกอ่ะโยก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 ตายไปซะกูพยายามยื้ออยู่นั่นแหละกูโดนแพนด้าล้วงชิบหายไววอดเลยไอ้เหี้ยแม่งโดดกูตายทุกทีเลยว่ะโคตรแรงเลยยัดเท่ เหี้ยแม่งมาอีกแล้ว โอ้ย บ่นไปแม่งก็นั่นอีกเดี๋ยวงอนกูอีก
ฉันแงเธอก็ง้อทุกที ง้อฉันง้อฉันหน่อยนะ หน่อยสิ